แฟนคลับมิว-กลัฟฉลองครบรอบ 2 ปี #WaanjaiMewGulfDay2Yrs ฮอตติดเทรนด์ทั้งวัน แฟนคลับมิวศุภศิษฏ์และกลัฟคณาวุฒิฉลองครบรอบ 2 ปี บ้านหวานใจมิว-กลัฟพร้อมใจกันติด #WaanjaiMewGulfDay2Yrs สุดปังติดเทรนด์ทวิตเตอร์ทั้งวันเผลอแป๊บเดียวบ้านของหวานใจมิว-กลัฟซึ่งเป็นกลุ่มแฟนคลับของสองหนุ่มฮอตอย่างมิวศุภศิษฏ์และกลัฟคณาวุฒิเดินทางมาครบ 2 ปีแล้วทำให้แฟนๆพร้อมใจกันรวบรวมโมเมนต์สุดประทับใจที่ได้ร่วมเฟรมกับมิว-กลัฟรวมถึงช็อตน่ารักของสองหนุ่มมาแชร์พร้อมติดแฮชแท็กหวานใจมิว-กลัฟ Day 2 Years เพื่อร่วมฉลองไปด้วยกัน และแน่นอนว่าฮอตไม่แผ่วขนาดนี้ติดเทรนด์ทวิตเตอร์อันดับหนึ่งในช่วงเช้าวันที่ 21 มกราคมเรียบร้อยแล้ว